กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เมื่อวานนี้เห็นว่าที่ผู้ว่ากทม.ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ แม้กกต.ยังไม่ได้รับรองการเป็นผู้ว่ากทม.จากการเลือกตั้งของท่านที่คะแนนถล่มทลาย 1,380,000 เกือบ 1,400,000 คะแนนนะครับ ยังไม่รับรองแต่ออกไปทำงานแล้วครับ ไปดูน้ำท่วมอยู่แถวลาดพร้าว ภาพประทับใจภาพที่คนไทยมีความสุขคนกรุงเทพมีความสุข คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกลแม้จะไม่ได้รับเลือกตั้งได้คะแนนเพียง 200,000 คะแนนก็ไปร่วมในการทำงานดู ว่าคลองลาดพร้าวน้ำท่วมเขตลาดพร้าวในน้ำท่วมไปสู่เขตอื่นๆได้อย่างไรพร้อมกับสก.ของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆครับ ประชาชนคนกรุงเทพคนทั่วประเทศเห็นแล้วก็มีความสุข ไม่ใครเป็นผู้ชนะก็ไปทำงานผู้แพ้ก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเพื่อพัฒนากรุงเทพมหานครพัฒนาประเทศไทยให้มีความเจริญไม่มีอคติไม่มีอะไรติดค้างในการเลือกตั้งอย่างนี้ถือว่าเป็นสปิริตของนักกีฬาโดยแท้จริง กับผมขอชมเชยครับผมมีความสุขครับ ชนะหนึ่งคนแต่คราวนี้กองเชียร์แพ้หลายคนนะครับแพ้หลายคนสารตกค้างยังมีนะครับยังมีโพสต์ในโซเชียลตำหนิอย่างนั้นอย่างนี้คาดการณ์อย่างนั้นนี้โดยท่าทีที่เป็นอคติจากผู้แพ้หลายต่อหลายคน ผู้แพ้มีหลายคนนะครับนับตั้งแต่คนแรกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้แต่งตั้งและสนับสนุนอัศวินขวัญเมือง นายชวนหลีกภัยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับนายหัวและลูกพี่ของสุชัชวีพรรคประชาธิปัตย์ นายสุเทพเทือกสุบรรณลูกพี่และหัวหน้าทีมกปปส.ของสกลที มหาจำลองศรีเมืองหัวหน้าทีมพันธมิตรปิดสนามบินลูกพี่ของรสนากนกธีระหมอวรงค์จุลเจิมหมอเหรียญทองนกสินใจเกลือเป็นต่ออุหฤทัยรวมทั้งพุทธอิสระครับรวมทั้งสินแสเข่งด้วย <laughs> พี่น้องเห็นรายชื่อผู้แพ้แล้วจะเห็นได้ว่าใกล้หมดเวลาของพวกเขาจริงๆการอ้างเป็นคนดีการใส่ร้ายทักษิณมันไม่ได้ผลแล้วเสียงของประชาชนและมือของประชาชนสำคัญที่สุดสามารถตัดสินอนาคตของบ้านเมืองได้ครับแลนด์สไลด์ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครับหวังว่าการเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับจะ ประชาชนชาวไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศจะได้สร้างแลนด์สไลด์ปรากฏการณ์ที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งที่สองนั่นคือเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าและขอชื่นชมการทำงานของดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์และคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่สร้างภาพประทับใจให้คนไทยคนกรุงเทพมหานครมีความสุขครับ สวัสดีครับ